กำลังเถียงกันกับหมู่ว่าหมอลำไส คือกันกำลังคิดอยู่ ถ้ามีก็สิไปเดะนี่ สวัสดีค่ะร้อยเจ็ดคน สวัสดีค่ะ ของขวัญเงียบจังวันนี้ สงสัยไปเปย์คนอื่นหมดแล้วมั้ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ มาใหม่ค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ ที่ตั้งกล้องก็นานมาเกิน สามสี่วันแล้วสั่ง หนาวไหมหนาวอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ สวัสดีครับเธอ เอาอะไรมาขายด้วยทำท่าไปด้วยทำแบบไหนอะ ทำแบบเขาที่กินมะนาวอะไรนั่นเหรอ ว่าไป ย่องเอา ย่องเอาไร ดีครับ หนาวไหม หนาวมาก แต่ใส่เสื้อกล้าม คิดว่าบ้าไหม สวัสดีค่ะ แล้วหนึ่งคน อยู่ไหนนะเธอ อยู่สกลครับ น่ารักครับ ขอบคุณนะคะ สวัสดีคนสวย สวัสดีค่ะ สายตาหนูสั้นมาเนี่ย ต้องได้จ้อง ขอบคุณครับ ใจ ส้ม อะไรเข้ามาตัวอะไร บิน ผีเสื้อ มันเข้ามาได้ไงอ่ะ น่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ ดอกกุหลาบ พี่นุชา ยังไม่อาบเลย จะอาบได้ไหมเนี่ย หนาวมากเลยนะ สวัสดีค่ะ ผีเสื้อทุกคน สวัสดีค่ะ น้องตัวเองไปไหน ไม่มีน้องนะ มีแต่พี่สาว มีแต่พี่สาว ขอบคุณค่ะ ดอกกุหลาบ ทุกคนส่งหมีให้หน่อยดี หมอลำบ้านไหนวะ อยากไปมาก สวัสดีค่ะ คนดูเก้าสิบคน ขอบคุณนะคะ ดอกกุหลาบ ขอบคุณนะคะ อยากได้หมีจัง